หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมหรือพระครูเกษมธรรมนันท์ ท่านเกิดวันพุธที่ 6 มีนาคม 2449 ท่านเรียนพระเวทวิทยาคมกับหลวงปู่สุขวัดห้วยจระเข้ซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ของท่าน และเรียนวิชาเพิ่มเติมจากหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นอกจากนี้ยังเรียนวิชาอาคมจากหลวงพ่อคงวัดบางอาพร้อม ซึ่งเป็นอาแท้ๆของท่าน ยันสร้อยสังวานที่หน้าอกหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อคงวัดบางอาพร้อมเป็นคนสักให้ แม้กระทั่งหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม ยังเคยชมหลวงพ่อแช่มว่า ท่านมีความเมตตาและวิทยาคมเข้มแข็งมาก หลวงปู่โต๊ะเคยกล่าวชมหลวงพ่อแช่มอีกว่า จิตใจของคุณแช่มสดชื่น แต่พระเวทวิทยาคมเข้มแข็งกว่าจิตใจมาก หลวงพ่อยิดเคยกล่าวชมหลวงพ่อแช่มว่า พระเวทวิทยาคมของหลวงพ่อแช่มเป็นระดับอาจารย์ของอาจารย์ แม้กระทั่งหลวงปู่บุตรดาก็กล่าวชมหลวงพ่อแช่มและเป็นสหายธรรมของหลวงพ่อแช่ม จนหลวงพ่อแช่มมรณภาพ ในวันพฤหัสที่ 9 ธันวาคม 2536 สิริอายุ 87 ปี พรรษาที่ 67 ท่าน